ลูกใครขาโก่งฟังทางนี้ ในช่วงแรกเกิดถึงวัยหัดเดิน ขาของเด็กมักจะมีลักษณะโก่งเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะทารกใช้เวลาหลายเดือนขดตัวอยู่ในครรภ์แม่ทำให้กระดูกขาปรับตัวไปตามท่านั่นเอง แต่หากขาโก่งผิดปกติ หรือไม่ดีขึ้นเมื่อเด็กโตขึ้นอาจเกิดจาก 1. พฤติกรรมการอุ้ม อุ้มผิดท่า การอุ้มที่ผิดวิธี อุ้มขาชิดหรือห้อยขานานๆ 2. เลือกเป้อุ้มไม่เหมาะสม เป้อุ้มที่ไม่รองรับสะโพกอย่างถูกต้อง อาจส่งผลต่อพัฒนาการกระดูกขาและสะโพก 3. ภาวะขาดวิตามินดี กระดูกไม่แข็งแรงทำให้ขาโก่งมากขึ้น วิธีป้องกันขาโก่งที่คุณแม่ทำได้ง่าย ๆ ข้อแรกให้ลูกนอนหงาย ลดแรงกดที่ขาและช่วยให้ขาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม 2. อย่าจับลูกยืนเร็วเกินไป การยืนหรือเดินเร็วเกินไปอาจเพิ่มแรงกดที่กระดูกขา และ 3. เลือกเป้อุ้มที่ดีต่อสะโพก เป้อุ้มต้องช่วยให้ขาของลูกอยู่ในท่า M shape ซึ่งเป็นท่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพัฒนาการสะโพก แนะนำเป้อุ้ม HomieAndHen เป้อุ้มที่ช่วยรองรับสะโพกลูกน้อย ลดปัญหาขาโก่ง ออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์ช่วยขาของลูกอยู่ในท่า M shape ลดแรงกดที่สะโพกและข้อเข่า ระบายอากาศดีไม่อับชื้นเหมาะกับอากาศเมืองไทย น้ำหนักเบากระจายน้ำหนักดี ช่วยคุณแม่อุ้มสบายไม่ปวดหลัง ปรับได้หลายท่าไม่ว่าจะอุ้มหันหน้าหรือหันหลังใช้งานสะดวก HomieAndHen ลูกนั่งสบายขาไม่ห้อยไม่โก่ง สามารถเข้ามาทดลองสินค้าจริงได้แล้ววันนี้ที่ Babyhills ทั้ง 3 สาขานี้เลยค่ะ